ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป รอบการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ผู้เข้ารับการประเมิน นายกชกร สาริวงค์ นักจัดการงานทั่วไป เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2566 โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานกลุ่มอำนวยการ ซึ่งมีภาระงานดังนี้ ด้านงานธุรการและงานสารบรรณ มีหน้าที่รับส่งเอกสาร เสนอหนังสือ จัดเวียนหนังสือให้บุคลากรทราบ ร่างและตอบโต้หนังสือราชการทั้งภายในและภายนอก รวมถึงจัดทำประกาศคำสั่งของสถานศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล มีหน้าที่จัดทำบัญชีลงเวลาการปฏิบัติราชการและตรวจสอบวันมาปฏิบัติราชการ วันลาของบุคลากรในสถานศึกษา ด้านการประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์งานต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์ รวมถึงบันทึกภาพโครงการและกิจกรรมต่างๆ ด้านงานพัสดุ มีหน้าที่ในการจัดทำเอกสารเบิกจ่ายพัสดุ คุมทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ และเก็บรักษาเอกสารที่เกี่ยวกับงานพัสดุ พร้อมทั้งสนับสนุนงานกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอำเภอและตำบล รวมถึงงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยยึดหลักวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานให้สำเร็จและมีคุณภาพ ซึ่งสามารถสรุปผลการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามรายละเอียดตัวชี้วัดในแบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการศึกษาข้อมูลกฎหมายระเบียบคำสั่งและแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความถูกต้องตามระเบียบให้มากที่สุด สามารถกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดของงานได้ นำความรู้ที่ได้เกี่ยวกับกฎหมายกฎกระทรวงหรือระเบียบต่างๆนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานทุกครั้ง คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าในการปฏิบัติงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้คุ้มค่าที่สุด ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาเรียนรู้และตรวจสอบข้อมูลเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่รับผิดชอบ โดยยึดตามกฎหมายระเบียบคำสั่งและแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน มีการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานด้านต่างๆ มีการติดต่อประสานงานทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานเพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน รวมถึงจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์งานของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 คุณภาพของผลงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้และองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน โดยการศึกษาและเรียนรู้ผ่านออนไลน์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน มีการปฏิบัติงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนทำให้เกิดความสะดวกในการปฏิบัติงาน มีการจัดเก็บเอกสารที่สามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเป็นระเบียบ โดยแยกแฟ้มเอกสารออกตามหน้าที่รับผิดชอบและเรียงตามความสำคัญ เพื่อให้สามารถหยิบใช้ได้สะดวก นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการติดต่อสื่อสารการประสานงานระหว่างผู้บริหารครูและบุคลากรของหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร ตัวชี้วัดที่ 4 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงานและเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนา ข้าพเจ้าได้ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกิจกรรมโครงการ โดยระดมความคิดเห็นจากคณะครูและบุคลากร เพื่อนำข้อเสนอแนะและแนวทางการปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานจากผู้บริหารคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โดยจัดแบ่งออกเป็นแฟ้มตามกลุ่มงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนข้อมูลที่จัดเก็บในรูปแบบของไฟล์เอกสารได้จัดเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการนำข้อมูลไปใช้ เมื่อปฏิบัติการดำเนินโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการสรุปผลการดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จและเสนอต่อผู้บังคับบัญชา